ค่ะ
เพราะฉะนั้นใน training มันไม่มีขายปาพูดเลย ถ้าอยากได้ตรงเนี้ย
อือฮึ
ต้องเอาเงินจ่าย แล้วกล้ากล้าเล่นไปเลยอะไม่ต้องกลัวว่าแบบ เขาจะแบบมาเอาคืนหรืออะไรอะ คือเรียกว่าจ่ายแลกค่าประสบการณ์ไปเลย แล้วก็ต้องฮิวใจว่าห้ามให้คนในแก๊งงอมอะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมัน
ซึ่งค่ะ
ที่ป้าฟังมาคร่าวๆมันเหมือนกับ แก๊งป้าตอนแรกๆเหมือนกันนะ เหมือนกับตอนที่ป้า
อือฮึ
แรกๆเลยมันก็เป็น feel เหมือนแบบครอบครัวที่ไม่ได้แก๊งจ๋าเว้ยแต่สิ่งหนึ่งที่
ใช่
หนูจะทำให้แก๊งหนูมีประสบการณ์ได้เว้ยคือหนูต้องจ่ายกับให้กับ story เว้ยเพราะฉะนั้นหนูอ่ะไม่อยากนัดเล่น story ใช่ไหม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหนูต้อง ใจหนูต้องไอ้นี่เลยอ่ะใจต้องนิ่งเลยคือต้องกล้าชนไปเลยอ่ะแล้วกล้าบัฟกล้าเล่นสุดไปเลย หนูจะได้อะไรจากพวกนั้นอ่ะเยอะมากๆกับการที่แบบถ้าเวลาหนูไปนัดเล่นมันก็ต้อง
ใช่อ่าใช่ค่ะ
soft ใช่ไหมล่ะต้องไปนัดห้ามเล่นปงห้ามเล่นปืนห้ามกักศพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็เลยจะบอกกับป้าว่าหนูไม่ได้ประสบการณ์ตรงนั้นถูกไหม
อือฮึ อืมใช่ค่ะ
ว่าแล้วก็คุยรายละเอียดไม่ดีเพราะฉะนั้นน่ะถ้าหนูมี story ใหม่อะหนูแบบหนูลุยเลยปลด limit ทุกอย่าง ไม่ต้องสนว่าคนน้อยน้อยกว่าหรือคนเท่าหรือไม่ต้องสนเลยหนูเล่นเลยและหนูอัดให้เต็ม story เลย อะไรที่มันเป็น cooldown เช่น cooldown ออกคุกหนูก็ไม่ต้องเอา คือเล่นเพื่อเก็บประสบการณ์เลยอะ โหแรกๆนะป้าก็แบบ
ค่ะ
ป้าก็โดนมา story มาเยอะนะกว่าแบบทุกคนจะจัดของเป็นกว่าทุกคนแบบ จะรู้วิธีอุ้มทุกคนจะรู้วิธีเข้าออกคือมันเยอะรายจริงๆรายละเอียดการเล่น story มันเยอะมาก
นะคะ
เพราะฉะนั้นใน training มันไม่มีขายป้าพูดเลย ถ้าอยากได้ตรงเนี้ยต้องเอาเงินจ่าย
อือฮึ
แล้วกล้าเล่นไปเลยอะไม่ต้องกลัวว่าแบบ เขาจะแบบมาเอาคืนหรืออะไรอะ คือเรียกว่าจ่ายแลกค่าประสบการณ์ไปเลย แล้วก็ต้องฮิวใจว่าห้ามให้คนในแก๊งงอม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละหนูก็น่าจะได้อะไรตรงนี้เยอะเลย
คือ นะคะ คือมันเป็นสอง story ที่แบบมันก็เจอด้วยอะไรหลายๆอย่างเหมือนเดิมอะป๊าหนูก็เลยเหมือนก็คุยกับบอสตรงๆนี่แหละว่า อยากจะจัดระบบแก๊งใหม่ เลย ก็คือแบบต้องเปลี่ยนใหม่หมดอะป๊าแบบเรื่องความคิดอะไรด้วยหลายๆอย่าง
อืม
ใช่ครับก็คือเหมือนตอนแรกก็ติดเหมือนตรงที่แบบแก๊งหนูเป็นแก๊งที่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบก็พลิกทางแบบป๊าป๊าแล้วมันเป็น feel แบบตอนแรกก็อยากหยุดอะพูดตรงๆก็อยากหยุดเอาไว้แค่แบบ15สล็อตก่อนเพราะว่ามันก็มีปัญหาของคนในแก๊งเรื่องข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องหาคนนะครับ แต่ก็คืออาจจะปรับระบบใหม่ตรงที่แบบก็คือจะไม่คาสล็อตอยู่แค่ที่15แล้วก็คือรับเรื่อยๆเลย ใช่แล้วก็อาจจะแบบมีจัดแจงระบบ ด้วย ใช่ค่ะ
แต่มันก็ดูหนักใจเนอะเพราะว่าช่วงแรกๆที่แบบป้าก็เจอแบบของหนูเลยนะป้าเจอแบบของมิลินเลยที่แบบ
ค่ะ
โอ้โหทุกคนไม่มีประสบการณ์เลยเราจะไปหาปีศาจเราก็ หายากปีศาจเขาปีศาจส่วนใหญ่ปีศาจก็ต้องมาอยู่กับแก๊งที่เขาเก่งแล้วใช่ไหมล่ะ ป้าก็คิดว่าเราจะทำยังไงวะให้แบบคนในแก๊งเราแม่งแบบ
ใช่ค่ะ
เก่งขึ้นมาได้ก็คิดว่างั้นเราต้องจ่ายเงินยอมแลกกับ story ไม่หวงของไม่คือไม่คิดถึงของก่อนอันดับแรกเลยต้องไม่คิดถึงของ ไม่คิดว่าตัวเราจะรวยแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมีของเหมือนคนอื่นเพราะเราประสบการณ์ตามคนอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้ตัวเราประสบการณ์ไล่กับคนอื่นขึ้นมาให้ได้
อือฮึ
ไอ้เรื่องของอะมันทำได้มันใช้เวลาไม่นานหรอกถ้าเราจะตั้งใจทำของจริงๆอะแต่ประสบการณ์อะมันไม่ได้หากันง่ายๆเพราะบางทีมันใช้เวลาไปแบบ10 เดือนหรือปีนึงเลยนะ กว่าเราจะเล่นเป็นถ้ามิลินบอกว่าจากคนที่ไม่เคยเล่น story มาเลยเพราะว่าแก๊งปลาหลายๆคนก็เริ่มจากคนที่ไม่เคยเล่น story มาเลย เพราะฉะนั้นต้องอย่าเพิ่งคิดถึงของเช่นแบบ เห็นคนอื่นมีเราอย่าเพิ่งไปมีตามคนอื่นอะ เห็นคนอื่นมีอันนี้เราอย่าเพิ่งไปมีตามคนอื่นถ้ามี story มาเราเล่นเลย เราอย่าเพิ่งไปจ่ายเราเล่นไปเลยไม่ต้องห่วงของไม่ต้องกลัวว่าของมันจะหมด สุดท้ายแล้วถ้าแท็กแก๊งไม่หมดอะแก๊งมันไม่แตกหรอก เพราะฉะนั้นเราหาดูแลหาแบบดูแลแท็กแก๊งเอาแล้วก็พยายามเก็บประสบการณ์ที่แบบเล่นเล่นให้มันเยอะๆ
ค่ะ
แล้วจากการที่หนูจะไปหาปีศาจอะ ตอนเนี้ยคนในแก๊งหนูอะ ก็จะเริ่มเก่งขึ้นมาเองแล้วก็เริ่มเข้าใจใน story เริ่มเข้าใจในรายละเอียดต่างๆว่าเราต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าแบบเรามาสร้างแก๊งใหม่เรามาทำแก๊งใหม่ การที่เราจะไปหาแบบพวกที่มันเก่งๆมาเลยอ่ะโอ้โหยากมากที่จะเข้ามาอยู่กับเราน้อยน้อยป้าพูดเลยว่าน้อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไว้ที่พวกเราที่มีอยู่เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
เดินเข้าไปหา story เอง ให้เข้าใจกับรูปแบบเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ หนึ่งสิ่งเลยที่แบบเล่นหนักๆจริงๆก็คือแบบเรื่องของการ buff คือเรื่องของการ buff เนี่ย ทำไมเราถึงแบบแก๊งป้ามัน buff หนักเนาะก็เพราะว่าแบบ ถ้าเราจะเล่นหนักอะแก๊งอื่นมันก็ต้องได้รับสิ่งที่มันหนักกลับไปอะไรเงี้ยเพราะไม่เช่นนั้นมันก็จะไม่มีความเดือดกลับมาเพราะมันไม่มีความเดือดกลับมามันก็จะกลายเป็นแบบ เข้าใจใช่ไหม
อืมเข้าใจค่ะ
ธรรมดาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาประสบการณ์มากขึ้นนะเราก็ต้องเล่นเล่นหนักเข้าไป แต่ว่ามันจะเยอะมันจะต้องมันเสียเยอะนะ บางทีเสียจนงอมเลยอะ โดนตีแล้วตีอีกตีแล้วตีอีกอยู่ยี่เลยอะ
เข้าใจค่ะ
แต่วันหนึ่งถ้าแบบเรามีประสบการณ์แล้วอ่ะเราก็จะเบาแหละเราก็จะไม่ต้องแบบไม่ต้องไปเล่นกับมันไม่ต้องไปเล่นเยอะแล้วเอาแค่แบบ soft ๆพออะไรเงี้ยอันไหน soft ได้เรา soft เราเรียนรู้แล้วเราเข้าใจมันแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมากกว่า แต่ถ้าแบบเริ่มใหม่อะป้าก็แนะนำว่า ก็มีสิ่งเนี้ยที่จะทำให้แบบหนูเป็นไวแต่ว่ามันก็เสี่ยงหน่อยเพราะมันต้องจ่ายเยอะ
เข้าใจค่ะป๊าป๊าอืม นั่นแหละป๊าป๊ามันก็เป็น feel แบบหนูก็เลยเหมือนคุยกันว่าอาจจะแบบไม่อยากนัดเล่นแล้วอะ
เออต้องอย่างนั้นลูกต้องอย่างนั้นเลย
ใช่
กล้าได้กล้าเสียไปเลย มันสนุกนะมันสนุกด้วยนะมันสนุกด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับก็นี่แหละ ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนติดว่าพูดตรงๆมันเป็น feel แบบก็อยากเล่นนะคะแต่ก็ไม่ได้อยากถึงรีบถึงขั้นที่แบบว่าเราป๊าป๊าเข้าใจ feel แบบเราไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
โฟคิงงั้นร้านโฟคิง
ใช่ก็อาจจะแบบขอเพิ่มคนก่อน
ใครเขาบอกไว้เหี้ยโฟคิง
เพราะว่าคนตอนนี้มันน้อยมากจริง
นี่ไงไอ้ตังกวยอยู่ KS ใช่ไหมหนูก็ไปเล่นลองเล่นกับ KS แบบเต็มๆดูเลย
ๆอ่า เรื่องนี้ก็จริงๆบอสก็อยากเล่นนั่นแหละป๊าคนเต็มอะ
ป้า <laughs> ป้าหยอกป้าหยอกลูก ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่แต่ว่าเรื่องเนี้ยแบบว่าก็อยากลองเล่นกับเขานะเพราะว่าเขาก็แบบ
มันไม่ได้เล่นนะคือ
อยู่ระดับต้น
ถ้าห่างกันเยอะมันไม่ได้เล่นเลยนะลูก
ๆใช่ใช่ครับแต่หมายถึงว่าในวันที่หนูพร้อมสิ <laughs> ในวันที่แบบวันใช่ถ้าแบบวันหนึ่งหนูไปแบบว่าถึงขั้นนั้นแล้วแบบถ้าได้เล่นจริงๆก็อยากเล่นครับคนในแก๊งก็นั่นแหละก็อยากเล่นด้วย
ใช่ใช่โหย หุยถ้าคนพร้อมใครๆก็อยากเล่นกับ KS ทั้งนั้นแหละป้าก็อยากเล่นเพราะเขาเก่ง
ใช่
ลองดูอ่ะเพราะว่าเนี่ยอย่าง EXP เหรอมาใหม่อ่ะ กับแก๊งป้าเหรอ <laughs> เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไปหน่อย ลองหาดูอะแต่ว่าไม่ต้องไปเล่น tier 4ก็ได้ลูก tier 3 tier 2อะไรถ้ามีก็ลองแบบ
ใช่ค่ะ
ลองให้แบบคนเราไปแหลมก็ได้ถ้าอยากอย่างเงี้ยลองไปแหลมใส่ ลองแหลมแหลมดูอะ
ครับก็นี่แหละอาจจะแบบว่ารอแบบว่าจัดแจงระบบแก๊งจริงๆก่อนนะป๊าป๊าเพราะว่าตอนนี้มันหลายอย่างเลยอะเหมือนตามที่แบบหนูก็เคยเล่าให้แบบป๊าฟังเลย แบบปัญหามันก็ยังเยอะอยู่เลย อาจจะแบบเพราะถ้าแบบว่าจัดแจงแล้วมันลงตัวแล้วก็เล่นแน่นอนค่ะ
อืม สู้ๆนะลูกสาวแต่ว่าก็ยัง
ใช่ค่ะ
อยู่ได้ใช่ไหมยังไหวใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ก็นั่นแหละยัง
ถ้าไม่ไหวก็มาอยู่กับป๊าก็ได้นะลูก
ครับ
อยู่กับป๊านี่คือมันแน่นะ ไม่ต้องเข้าเลยหนูเข้ามาฟาร์มแล้วก็มาเล่นพอของอย่าง
เออต้อง <laughs>
ถ้ามาอยู่กับป๊า
เล่นอย่างเดียวใช่ไหม
เล่นอย่างเดียวเล่นกับฟาร์มสองอย่างพอมาอยู่กับป๊า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้เจอกันลูกเฮ้ยตกปลาอยู่ไหนข้างหน้าเหรอ
เออใช่ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูก็จะไป
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับแก๊งนี่แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวไป airdrop แล้วป๊าป๊าก็น่าจะไปหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ไปป้าแก๊งป้าไม่เล่นในดอก